ไกลป่ะไม่รู้ ดูมัน โอ้โห ใหญ่ๆ สบายเลยทำทรงใส่หูฟัง สบายเลย
เฮ้ยไม่ได้ไก่ย่างมาจาก
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ดงชะพู โอ้ยยำตกเว้ย ไม่เอาลงมันนะ เย้ yes เท่ โอ้
ลอยบาน นั่นไงนั่นไง
ตูด นี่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 ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ โอ้ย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 โอ้
ไวไวเฮีย เฮีย ไม่อยู่เฮีย
ย ไปครับดาวไอ้ uphill เฮ้ยไม่ใช่ downhill สุดโหด เฮ้ย โอเค หลบไปหลบไปเบรกไม่อยู่แล้วเบรกไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่แล้ว ระวัง raptor นี่เราก็จะถึง จุดสูงสุดของ เนินพาโน หมูเด้ง
ครับสวยงามมาก เห็นอะไรเลย
หมดแล้วมัน ยอด โอ้โห เจอน้ำแล้ว เขาหัวหมวก ตรงนี้ก็จะมี น้ำผลไม้ ชากาแฟ ให้ท่านได้เลือกสรรกันตามอัธยาศัยตามจำนวนทรัพย์ที่ท่านพกมาหรือโอนจ่ายก็ได้สะดวกสบายมากๆเลย วิว วิว ยังอีก ยังไม่ช่วยหยุดอีก มีหมูเด้งหรือเปล่าเขาฉลากอ่ะ เฮ้ยตกใจเหมือนกันเลยเนี่ยไส้แตกด้วย ใช่ไหมครับ ถ้าอยู่บ้านก็สบายไปแล้ว วันๆหาแต่เรื่อง เฮ้ย
ทีหลังไม่ต้องตาม